ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อยากจะบอกว่าเสียงสะท้อน เสียงสะท้อนจากคนภายนอก ที่เขามองเราอยู่นั้นมันรุนแรงมากนะครับ มันเป็น มันเป็นเสียงจริงที่คนเขาคิดกับเรา และผมดูแล้ว จากคลิปที่ผมไลฟ์ที่ผมพูดไปเมื่อคืนนะครับ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของคอมเมนต์ที่ตามมา มันจะเป็นคอมเมนต์ที่เป็นห่วง มันจะเป็นคอมเมนต์ที่เป็นห่วง และก็เป็นคอมเมนต์ที่ ติเตือน ติติงเตเอ่อติเตือน ติติงนะครับ อย่างคอมเมนต์นี้นี่เป็นคอมเมนต์ที่ เป็นคนที่ไม่เคยมีคอมเมนต์ใน ไม่เคยมีเมนต์มาใน ในช่องผมเลยนะครับ ไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยรู้จักนะครับ เขาบอกว่า สวัสดีค่ะ แอบส่อง วันนี้พูดได้ใจแต่ก่อนเป็น เอฟ ซี เขาค่ะ ตั้งแต่เขาโดนร้องเรียนแล้วกลับมาจากกกอก ตั้งแต่นั้นมาเหมือนชีวิตเปลี่ยน มีเรื่องกับฝ่ายอื่น พอมีใครที่มีคู่อาฆาตเดียวกัน เริ่มไปเข้าหา เข้าข้างโดยบอกว่าตัวเองเป็นกลาง แต่มาฟาดลุงป้า เพราะคิดว่าลุงป้าไม่ยอมออกจากฝ่ายนั้น โดยที่ เอ่อ ไม่ยอมออกจากฝ่ายนั้นด้วย ที่จริงเรื่องใครก็เรื่องของคนนั้น ลุงป้าเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยด้วย ใครจะฟาดฟันใคร ก็ไม่น่าจะเอาเขามาเกี่ยวด้วย นี่ทำทุกทางให้คนคนนั้น จะว่าลุงป้าก็ไปร่วม นี่ทำทุกทางไม่ว่าคนคนนั้นจะว่าลุงป้าก็ไปร่วมด้วยช่วยกัน เพราะคิดว่า เพราะคิดแค่ลุงป้าไม่ยอมออกจากฝ่ายตรงข้ามของคุณ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงมากๆเลย ผมก็สังเกตพฤติกรรมมาก็เยอะก็นานพอสมควรแล้ว ถ้าลุงป้าทำตามใจทุกๆคน ตอนนี้ลุงป้าสงสัยเป็นยิ่งกว่าลูกข่างอีกค่ะ เสียดายมาก เสียดายวุฒิภาวะ เสียดายที่มีหน้าที่การงาน เสียดายที่เราเคยติดตามมาตลอด แต่เดี๋ยวนี้เห็นลักษณะอาการการกระทำคำพูด เราก็เข้าไปดูค่ะนะคะ ว่ามันเหมือนอีก มันเหมือนที่อีกฝ่ายเขาพูดหรือหรือเปล่า ดวงตาหรือหน้าตาท่าทางเป็นแบบเขาว่าหรือเปล่า เข้าไปดูก็อยากให้เขาส่องกระจกดูบ้าง ยืนยันว่ายังเสียดาย เพราะเคยเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามเขามาตลอดจนช่วงที่เขากลับจากกกอกครั้งสุดท้าย ถึงได้เริ่มไม่ค่อยได้ตาม เคยเข้า เคยอยากเข้าไปดู แต่มาเห็นตามที่คุณอิสระว่าการพูดเหมือนขยี้ ยิ้มเหมือนเยาะเย้ย พูดกำกำกวมกวมเลยถอยห่างถ้าจะดี ยังต้องพูดย่อย้ำค่ะ เสียดาย ซึ่งอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเสียดายอะไร เห็นไหมครับ คือมันการทำโซเชียลนะครับ มันก็คือการแสดง มันก็คือคอนเทนต์ แต่ว่ามันอ้างอิงกับชีวิตจริงนะครับ มันไม่ใช่หนังละครที่ถ่ายทำกันจบ ถ่ายทำกันแล้วก็สองชั่วโมงก็จบนะครับผม แล้วแต่ละคนที่ที่เข้ามาเม้นต์เนี่ย เข้ามาออกความคิดเห็นเนี่ย เป็นคนที่ไม่เคยออกความคิดเห็นในในในช่องของผมเลยนะ ไม่เคยเลยนะครับ บางทีก็อยากให้พิจารณานะครับ คือ <coughs> เนี่ยอย่างเนี้ย เอ่อ พระก็ยิ่งพูดปิ้นป้อน เราไม่เชื่อหรอก ไลฟ์สดทุกครั้งหลังจากมีประเด็นแก้ตัวทั้งนั้นแหละ เพื่อเอาตัวรอด คนที่เขาติดตามมานานเขาไม่โง่หรอก อย่าคิดว่าคนหลงเชื่อ ไอ้คนที่คิดที่เจ้าคิดเจ้าแค้นคงเชื่อมั้ง ไอ้หนูผีขี้เหล้า หนุ่มหน้ามนคนหน้าหมา อันนี้ก็คิดเหมือนกัน คือคำพูดของคุณน่ะ คุณพูดกำกวม แต่ว่า แต่ว่ามันมุ่งไปที่ลุงพล แต่พอ เอ่อ คนอื่นจับได้ไล่ทัน คุณก็พลิกลิ้นไปอีกทางหนึ่ง นี่นะครับ ความศรัทธามันจะเสื่อมก็เพราะอย่างนี้แหละครับ อย่าคิดว่าคุณเป็นพระแล้วคุณพูดถูกทุกอย่าง แต่ในเมื่อคุณพูดผิด แทนที่คุณจะขอโทษ แต่คุณกลับพลิก พลิกติดเชือก เด้งเชือก แล้วก็พลิก เด้งเชือก แล้วก็พลิก อย่างนี้มันไม่ได้นะครับ คือคอมเมนต์ที่ผม ที่ผมพูดถึงนี่ก็คือมันเป็นคอมเมนต์ที่ มันเป็นคอมเมนต์ที่ ไม่ ไม่ ไม่มีชื่อ ไม่ ที่ไม่ ไม่รู้จักชื่อใน ใน เอ่อ ใน อะไรอะ เขาเรียกอะไรอะ ที่ผมเคยทักทาย เคยพูดมาก่อน เคยคุยมาก่อน ไม่มีเลยนะครับ ไม่รู้จักเลยนะครับ แต่เขาก็บอกว่าเขาอะ เอ่อ เฝ้าดูจุดนี้มานาน ก็คือเขาก็เฝ้าดูเฝ้าติดตามมานาน แสดงว่าคนที่ติดตามเนี่ย เขาเยอะมาก แล้วอย่างวันนี้ ผมไม่ได้พูดเพื่อที่ผมจะเอายอดเมื่อวานนะครับ ผมก็ไม่ได้พูดเพื่อที่ผมจะเอายอด ผมพูด เพราะว่ามัน มันอึดอัดจริงๆนะครับ มันมาจากใจจริงๆ ผม เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน ผมนับถือเขา ผมเชื่อเขาว่าเขาไม่ได้ทำ นับถือการสู้ชีวิตเขา เขาฉกฉวยโอกาสทำให้เขาพอมีฐานะขึ้นมา เพราะว่ามีคนยื่นโอกาสให้เขา เขาไม่ได้ไปหลอกลวงใคร ไอ้เรื่องบริจาคทั้งหลาย มันก็มีจุดประสงค์ที่เขาบริจาค ที่เขารับบริจาค และเขาก็ ได้มา ได้เงินมา เขาก็ทำตามที่เขาบริ ทำตามที่เขาทำสำเร็จแล้ว แต่ไอ้คนหน้าหมามันก็เอาไปพูดเพื่อขยายประเด็น เรื่องการรับเงินบริจาคเรื่องอะไรต่างๆ บอกว่ายังจะต้องมี มีเงินมีอะไรที่ยังค้างคาค้างเกี่ยวอีกเยอะ และผมเข้าใจความในใจของคนนี้นะครับ พี เค นี่นะครับ ไม่รู้ว่าชื่อจริงตัวจริงเขาเป็นยังไงนะครับ แต่ผมเข้าใจความในใจเขานะครับ เห็นไหมความอึดอัดของเขา เขาบอกว่าเสียดาย ซึ่งอธิบายไม่ถูกว่าเขาเสียดายอะไร ผมแปลความหมายได้เลยว่าเขารักพี่นะครับ เขารักลูกพี่ผมนะครับ คนน่ะเวลาเขารักเขาศรัทธา แล้วพอเขาผิดหวัง มันจะเกิดอาการอย่างนี้แหละครับ <coughs> ยังไงก็ยังรักทุกคนนะครับ ยังหวังดีทุกคน ยังไงผมว่าอย่าทะเลาะกันเลย เกลียดกันก็จากกันไปให้ดี ไม่ต้องมา ไอ้ มาขยี้แผลแตกหาจุดอ่อนจาก เรื่องเก่าๆนะครับ อย่างพี่ที่พี่ทนายอุทัยพูด ย้อนเวลาไปอีกปีกว่าๆที่ผ่านมา มันไม่มีใครมาคบค้าสมาคมกับลุงพลหรอก ไม่มีใครมา วางแผนอะไรกับลุงพลหรอก และที่สำคัญการเอาเส้นผมไปตัด เหล็กไหลอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องฆ่าเด็กก่อนหรอก นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เด็ก ถูกเอามาฝากเลี้ยงทุกวันทุกวัน การจะต้องการแค่เส้นผมอ่ะ เอากรรไกรตัดแก๊ปก็ได้ละ แม้ก็จับดึง ก็ได้ละ ไม่เห็นจะยากเลย ไม่เห็นจะต้องฆ่าเด็ก นะฮะ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ให้คิดทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ปี หกสี่ นะครับ จะปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุข ตลอดปีใหม่ แล้วก็ตลอดปี หกห้า ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ